สวัสดีค่ะ วารีสายน้ำชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมกลางแจ้งกันนะคะ
ตัวน่ะ ลุกขึ้น ไปออกไปอยู่ข้างนอก ไปอยู่กับป้ายาวนั่น
คุณครูนั่งด้วยคุณครูนั่งด้วย ครูแพรนั่งนู่น
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมมอญซ่อนผ้านะคะครูแพรถืออะไรคะ ตุ๊กตา แล้วครูแพรจะเดินเราจะร้องเพลงเพลงร้องว่ามอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอ ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีตูดเธอ ละเราจะเล่นแล้วนะครูแพรจะเดินละ จะซ่อนละ
ซ่อนผ้า
ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอ ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอ แล้วครูแพรจะเอาตุ๊กตามาซ่อนไว้ข้างหลัง
ระวังให้ดีโอ้โอ้เอามือคำอุ้ย ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังคุรี
วิ่งวิ่งวิ่งตีครูแพร ไล่ตีครูแพรไล่มาเลยมาเลย
ครูแพรก็นั่งสิ วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง
ครูแพรนั่งแล้วไม่ได้โดนตีแล้วมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีฉันจะตี
ตูดเธอ
ลุกเดินตีเลยตีคุรีเลยเร็ว เอาตุ๊กตาไปด้วย
มาตี
วิ่งไล่เลยแล้ว
วิ่ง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  ไม่ทันละไปใส่คนอื่น
ต้นเดินเดินต่อไป
เดินไปใส่คนอื่น
ไปอ้าวมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอ ระวังให้ดี
ฉันจะตีตูดเธอวิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ววิ่งวิ่ง
ใจ
ใจเอาเอา
เร็ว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 ไล่ตีเลย
ไปนั่งที่ชายใจไปนั่งที่ใจเร็วเร็วอึ๊บเร็ว
ไม่ใจเดินต่อไปอ้าวมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอ ไปโน่นไปนี่ฉันจะตีตูดเธอ
เร็วเร็วเร็วกระต่ายลุก
กระต่ายลุก
กระต่ายลุกลุกลุก
กระต่ เร็วลุกไล่
ไล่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 
จ่ายเลย
ไล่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 ที่เดิมมานั่งเออไม่ทันละ
กระเตยเดิน มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีฉันจะตี
วิ่ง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 เร็ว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 
เร็ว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 
ทางนี้วิ่งไปทางนี้
ไปทางโน้น
ทางนี้กระต่ายมานี่กระต่ายมานี่เร็ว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 นั่งเลยว้าไม่ทันละอ่ะ
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้
วิ่ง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 เร็วเร็วเร็ว
ลุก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 เร็วเร็ว
เร็ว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 วิ่ง
เร็วไล่ไล่ไล่ตีเลยวิ่งกะวิ่งวิ่ง
นั่งที่เดิม
ตู่นั่งลง
ไม่ทัน
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีเร็วแม่ไล่ไล่ไล่ตีเลยวิ่งเร็วเร็วยกแม่เร็ววิ่งเร็วเร็ว
วิ่งมานี่เร็วเร็วเร็ว
ตีเลยตีเลยโดนตีแล้ววิ่งช้านะ
อ่ะ
ไปอีกรอบนึง
เมื่อโดนตีก็ต้องเป็นคนไปใส่ให้เพื่อนมานั่งนี่อ่ะ
ไปไหนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอไปนอนไปนี่
ฉันจะตี
โควิดลุกแล้ว
โควิดเร็ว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 
ลุกอ่ะ
ไปวิ่ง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 
วิ่งวิ่งไล่ตีเลยเร็ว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 วิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่งนั่งที่เดิมเพื่อน
เอาโควิดเดินไป มอนซ่อนผ้าตุ๊กตา
อยู่ข้างหลัง ระวังให้
โควิดจะเอาไปซ่อนใคร
ตูดเธออ่ะเร็วเร็ววิ่งหนี
เอาเร็ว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  มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีจะตีตูดเธอ
ไว้
ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอ
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไหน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  ไม่ทันแล้ว มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอเร็ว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 เดี๋ยววิ่งตามคุณ
แล้วก็มาตี ตูดครูแพร
ตีตูดครูแพร
อ้าว
ตีตูดครูแพร
อ้าวอ้าว
เร็ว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 
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่ทันอ่ะ
เอาไปให้เชอร์ไปเชอร์ก็อยากลุกนะคะ
มันซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
เอาเชิญลุกเลยไล่
วิ่ง
เลย
วิ่งวิ่งเร็ว
วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ว
วิ่ง
เร็วเร็ว
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอาเชิญเดินต่อเอาเชิญจะไปซ่อนใครจะไปให้ใครเอามอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
วิ่งสิหนูวิ่งหนีระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอเร็ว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 นั่งนั่งนั่งเออ
อ้าวหนูเดินหนูจะไปซ่อนใครอ้าวมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดี
ฉันจะตีตูด
หนูจะให้ใคร
ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอแล้ววิ่งสิ
เร็วค่ะลุกวิ่งเร็วๆหน่อยต้นนี้ช้าจังเลยวิ่งเร็ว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 อ้าวให้ใครเองชี้จังนี่นี่
ไปทางหน้า
อ้าวมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดี
ฉันจะตี
ชี้จัง
เธอเร็วเร็วหนีหนี
ตีเต้นเลยเร็วตีเต้นเลยตีเลยตีเลยเร็วเร็วเร็ว
อ่า
ชี้จังเดินต่ออ้าวมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีฉันจะตีตูดเธอ
เอาเร็วเร็ว
เอาเร็ว
เอาไว้เร็วหนี
ลุกอ่ะ
เร็วลุกสิลุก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 
เร็ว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 วิ่ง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 
นั่งที่เดิมนั่งที่เดิมนั่ง
อย่างนั้นแหละเข้าใจยังอีกรอบหนึ่งมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังให้ดีฉันจะตีตูด
เธอวิ่ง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 เร็ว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 
เ
เอาไปให้ใส่ใครก็ได้ไป
ไปปะไปกินน้ำก่อน
เร็วๆค่ะวิ่งมาเลยใส่แล้วก็วิ่งมา
นั่นเร็วลูกแหละเร็ว
เร็วเร็วใส่เร็วเร็ว
น้ำก่อน
เร็ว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 มาทางนี้มาทางไล่ไล่ไปทางโน้นไม่ทันละมันซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังเอาไว้ใครก็ได้ใครเอาไว้ก็ได้เร็วๆวิ่งหนี ชายวิ่งหนี
ดูไล่ตายไล่ตีให้ทันเลย
เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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 
ตีตายให้ได้แล้วตีตายให้ได้
เร็วเร็ว นั่งลง อีกรอบนึงวิ่งอีกรอบนึงนั่งลง
เอาเร็วเร็วเร็วจะถึงละตีเลยตีเลย
นั่งนั่ง
นั่งผิดที่จ่ายต้องไปนั่งโน่น ไหมจ่ายต้องไปนั่งตรงโน้น
พอหรือยัง พอหรือยัง
พอแล้วเนาะ เดี๋ยวครูแพรจะให้ไปเล่นข้างล่างกันเนาะเดี๋ยวครูแพรเตรียมไปงานกันเนาะ ไปดื่มน้ำไปฉี
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ
่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฮาวารีสายน้ำ Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ